ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Triumph ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สองรุ่นใหม่ในขนาด สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ซีซี ตลอดช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สื่อมวลชนต่างประเทศได้มีการรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับภาพรถทดสอบของ Triumph รุ่นใหม่ ที่ถูกจับได้บนท้องถนนขณะวิ่งทดสอบ ซึ่งได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ครับว่า เครื่องยนต์ของมันนั้นจะมีขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี แต่บางสื่อก็บอกว่าอาจจะมีขนาดถึง สามร้อยห้าสิบ ซีซี หรือ สี่ร้อย ซีซี ก็เป็นได้ จากการตรวจสอบรูปภาพรถรุ่นใหม่ของ Triumph ก็พอจะบอกคุณผู้ชมได้ครับว่ามันเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ในแบบสูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ฝาสูบมีคลีบระบายความร้อน ที่ฝาครอบด้านข้างของเครื่องยนต์นั้นจะมีช่องว่างไว้ใส่โลโก้ของ Triumph ที่ผมบอกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ก็เพราะว่าโซ่ขับเคลื่อนนั้นอยู่ทางด้านขวาของตัวรถ ซึ่งแตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปที่โซ่ขับเคลื่อนอยู่ทางด้านซ้าย ย้อนหลังกลับไปเดือนมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Triumph กับบาจาร์ได้ประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการในการพัฒนามอเตอร์ไซค์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้บาจาร์ผลิตให้ แต่ไม่ได้มีการนำเครื่องยนต์เก่าของบาจาร์มาใช้แต่อย่างใด เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ที่บาจาร์เองก็ไม่มีใช้มาก่อนเหมือนกัน สำคัญก็คือว่ามันมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ หรือว่า สี่ร้อย ซีซี แต่สื่อส่วนใหญ่ต่างก็วิเคราะห์เหมือนกันครับว่าน่าจะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี เพื่อออกมาต่อสู้กับคู่แข่งขันในตลาดของอินเดียเป็นหลัก และจะมีการส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก ทั้งในยุโรป เอเชีย อาเซียน รวมถึงเมืองไทยของเราได้ใช้กันอย่างแน่นอนครับ สำหรับราคาค่าตัวของมันนั้นก็คาดว่าจะไม่แพงจนเกินไป จะเป็นการนำเข้าจากอินเดียมาประกอบที่โรงงานไทอัมของเมืองไทย ราคาเกินแสนบาทแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าจะแสนเท่าไหร่ แสนต้น แสนกลาง หรือว่าแสนปลาย ก็อยู่ที่นโยบายของไทอัมนะครับว่า จะเดินตลาดเกมรุก หรือว่าเกมตั้งรับ หรือว่าเกมแบบประคองตัว เพราะว่าสถานการณ์ของไทอัมในเมืองไทยวันนี้ไม่สู้ดีนัก ผมจะมาสรุปตัวเลขการขายของไทอัมในเมืองไทย ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับว่า ตลอดช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ไทอัมนั้นมียอดขายปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องทุกปี จุดสูงสุดของไทอัมอยู่ที่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ปีนั้นมียอดขายสูงสุดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คัน ถัดมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัวเลขการขายลดลงมาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัน ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คัน และในปีที่แล้ว พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือเพียง เก้าร้อยหกสิบเก้า คัน ก็จะเห็นได้ว่า ห้า ปีที่ผ่านมาจาก สองพันแปดร้อยห้าสิบ คัน วันนี้เหลือเพียง เก้าร้อยหกสิบเก้า คัน เกิดอะไรขึ้นกับ Triumph ในเมืองไทยครับ ทั้งที่ว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้ ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ บิ๊กไบค์ สองรุ่นใหม่ ใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิต และส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก นั่นก็คือการเปิดตัวของ Trident หกหกศูนย์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการเปิดตัว Tiger Sport หกหกศูนย์ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่สามารถทำตัวเลขการขายให้กับ Triumph ได้อย่างน่าพึงพอใจ โดยตัว Trident หกหกศูนย์ ในปีที่แล้ว ขายได้เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน ลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบตัวเลขการขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ซึ่งต้องถือว่าตัวเลขการขายลดลงอย่างมากครับ ในขณะที่ Tiger Sport หกหกศูนย์ เพิ่งเปิดตัวไปปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีตัวเลขการขายเพียงแค่ ห้าสิบห้า คันเท่านั้น มันคือ sport adventure ที่คนไทยอยากได้อยากขี่ แต่ว่ายอดขายของมันนั้นกลับไม่สู้ดีนัก จากตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบเก้า คันเมื่อปีที่แล้ว รุ่นที่มีตัวเลขการขายสูงสุดของ Triumph ก็คือ Bonneville ที ร้อย มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คัน อันดับสองก็คือ Trident หกหกศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน อันดับสามเป็นของ Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คัน อันดับสี่ Street Twin ซึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Speed Twin เก้าร้อย ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว มียอดขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คัน ก็จะเห็นได้ว่าในตระกูลของ Bonneville ที ร้อย ที หนึ่งสองศูนย์ ยังคงได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนคลับ Triumph ในเมืองไทย แม้ตัวเลขในภาพรวมจะลดลงนะครับ แต่ก็ถือว่าสองรุ่นนี้ยังคงเหนียวแน่น ขณะที่ Street Twin หรือ Speed Twin เก้าร้อย ซึ่งเป็นตัวต่ำสุดในแบบ Sport Classic วางราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็น Speed Twin เก้าร้อย Chrome Edition สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท ทั้งสองรุ่นย่อยรวมกันแล้ว ยอดขายยังไม่มากนักครับ ปีที่แล้วทำได้แค่ หนึ่งร้อยห้า คัน แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงสปอร์ตคลาสสิกระดับพรีเมียม ทุกคนจะนึกถึง Triumph เป็นอันดับแรก แม้จะมีคู่แข่งต่าง ซี ซี เข้ามาเปรียบเทียบในเมืองไทยก็คือ Royal Enfield ซึ่งมาตัดฐานล่างก็คือกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อไม่มากนัก ถูก Royal Enfield กวาดไปเรียบเลยครับ ส่วนรถสปอร์ต สอง รุ่นนะครับที่ผลิตในเมืองไทยของเราส่งไปขายทั่วโลกนั้น น่าเสียดายมากครับว่ายอดขายไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรจะเป็น พูดถึง Trident หกหกศูนย์ แล้ว มันคือสปอร์ตไฟหน้าทรงกลม เครื่องยนต์ สาม สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบสอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ ซีซี ให้กำลังสูงสุด แปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เปิดตัวครั้งแรกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเปิดให้จับจองกันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ด้วยราคาแนะนำ สามแสนเก้าพัน บาท ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ปีแรกนะครับทำยอดขายได้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ตัวเลขการขายลดลงอย่างมากครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน ติดลบถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดของ Trident หกหกศูนย์ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่ Tiger Sport หกหกศูนย์ ที่เปิดตัวตามหลัง หนึ่ง ปี โดยเปิดตัววันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่ายอดจับจองของมันนั้นทำได้ไม่ดีนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แต่ละเดือนนั้นทำตัวเลขการขายหลักหน่วย เดือนหนึ่งสี่คัน ห้า คัน หรือ หก คัน รวมทั้งปีทำตัวเลขการขายได้เพียงแค่ ห้าสิบห้า คันเท่านั้น เหลือเชื่อครับว่าทำได้เพียงเท่านี้ ทั้งที่ว่าราคาค่าตัวของมันก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ สาม สูบเรียงบล็อกเดียวกันกับ Trident หกหกศูนย์ กำลังเท่ากันเลยครับ แปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที หกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เน้นแรงบิดในช่วงต้นช่วงกลาง อัตราเร่งจี๊ดจ๊าด จะขี่ในเมืองหรือว่าขี่ท่องเที่ยวก็สบายๆครับ น่าแปลกใจมากว่ากระแสของ Tiger Sport หกหกศูนย์ ไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย และจากการที่ยอดขายของ Triumph ตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ลดลงอย่างต่อเนื่อง จากเกือบ สามพัน คันเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว วันนี้เหลือเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งพัน คันต่อปี มาถึงตรงนี้ต้องมาลุ้นกันครับว่า รถสปอร์ตรุ่นใหม่ สอง รุ่นในขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่กำลังมีการคาดหมายว่าจะเปิดตัวกันในปีนี้ ผมสมมุติชื่อให้ครับว่า Speed สองห้าศูนย์ และ Scrambler สอง ห้าสิบ เพราะดูจากรูปภาพแล้วมันชัดเจนมากครับว่าคันหนึ่งเนี่ยรถถนน อีกคันหนึ่งก็คือรถแนว Scrambler ที่ผ่านมานะครับ Triumph ได้มีการเปลี่ยนชื่อ ตระกูล Street ทั้งหมดมาเป็น Speed ดังนั้นตัวเล็กตัวใหม่ที่จะเปิดตัวก็อาจใช้ชื่อ Speed สองห้าศูนย์ ก็เป็นได้ รวมถึง Street Scrambler ก็เช่นกัน เปลี่ยนเป็น Scrambler เฉยๆ ตัดคำว่า Street ทิ้งไปแล้ว เพราะฉะนั้น Scrambler สองห้าศูนย์ จึงน่าจะเป็นชื่อรุ่นใหม่ของเจ้าตัวเล็ก ที่กำลังจะออกมาท้าทายตลาดมอเตอร์ไซค์ในอินเดียและทั่วโลก รวมถึงคู่แข่งรายสำคัญก็คือ Royal Enfield ซึ่ง Triumph นั้นหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากครับว่าจะมาแก้แค้น หรือจะมาทวงแค้นที่โดน Interceptor หกห้าศูนย์ ถล่มตลาดไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เรื่องราวของ Triumph จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ